สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้จะพามาชมชุดโปรโมชั่นที่ลูกค้าสอบถามกันมาเยอะวันนี้นะครับไม่ต้องถอยไปไกลครับมาใกล้ก็ได้ครับวันนี้ นี่ลองตากล้องใหม่ครับวันนี้สดๆจากอุบลราชธานีครับกับโปรดีทีเด็ด สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทกับชุดสองคูณสองวันนี้จากปกติเป็นชุดเจบินวันนี้เรานำเสนอชุดที่ลูกค้าสอบถามแล้วก็สั่งจองเข้ามาเยอะพิเศษวันนี้กับตู้ออเดอร์หกนะครับสิบห้านิ้วลำโพงแปดร้อยวัตต์ไว้สี่นิ้วขนาดเกือบเท่ากับสิบแปดนิ้วแต่ว่าเป็นเซตของสิบห้านิ้ววันนี้เรามาชมกันว่าเซตนี้ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทจะมีอะไรกันบ้างเอามาชมที่ชุด control ครับวันนี้นี่นะฮะมาเลยครับ เริ่มตั้งแต่มิกเซอร์ตัวนี้ครับมิกเซอร์ตัวนี้นี่ครับจัดจ้านตัวนี้ที่ลูกค้าสั่งจองเยอะมากตัวนี้เป็นมิกเซอร์ รุ่น สี่ Channel ครับตัวนี้ถือว่าฟังก์ชันครบเซตถือว่าเอา option ทุกอย่างคล้ายๆกับรถยนต์ครับครบ option ทุกอย่างถือว่าพร้อมใช้งานตัวนี้นะฮะ เริ่มต้นที่ สี่ Channel ตัวนี้นะครับสาม parametric ตัวนี้ครับสาม parametric นี่ครับเข้าไปด้วยแคบตามตามตามไม่ทันครับนี่ สาม parametric หนึ่ง aux นะครับแล้วก็เอฟเฟกในตัวนี่นะครับ สามารถ pan ซ้ายขวาได้ตัวนี้แล้วก็มีปุ่ม on off ตัวนี้ครับปุ่ม on off ทุกอย่างนี้ แล้วก็มี gain ครับเสียบได้ทั้งแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็แจ็ค phone นะตัวนี้ เอฟเฟกแท้นะครับเอฟเฟกแท้นะฮะ ยู เอส บี Bluetooth เชื่อมต่อไฟ phantom สี่สิบแปด โวลต์ตัวนี้ครับฟังก์ชันถือว่าครบเซตทุกอย่างพร้อมใช้งานตัวนี้ที่ลูกค้าสั่งจองมา สี่ Channel แล้วก็ Power Amp ตัวนี้ทีเด็ดอีกหนึ่งตัวนะครับราคาแบบถือว่า option สมบูรณ์แบบตัวนี้ครับรุ่น Power Amp ครับเจ็ดร้อยวัตต์ที่สี่โอห์มนะตัวนี้นี่เจ็ดร้อยวัตต์ที่สี่โอห์มครับสิบห้านิ้วข้างละสองอ่าที่สี่โอห์มแล้วก็ พี เอส สิบสองนิ้ว นะครับแยกซ้ายขวาตัวนี้เราตัวนี้เราขับกลางครับนี่ ฝั่งนี้ขับเบียดครับขับเบียดฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้ขับเบียดก็ฝั่งนี้ นี่นะขับเบียดครับนี่ เนี่ยขับเบียดนี่ครับนี่เนี่ยฟังก์ชันก็ถือว่าครบเซตทุกอย่างพร้อมใช้งาน นี่นะครับ ก็มี cross หนึ่งตัว เนี่ย cross cross แล้วก็มีไมลอยนี่ไมลอยหนึ่งตัวเนี่ยไมลอยเนี่ยตัวไมเป็นตัวนี้ครับนี่ตัวไมครับนี่ นี่ไมลอยตัวนี้ครับสองตัวครับไมลอยนะฮะ มาดูที่ตู้ sub bass ครับมาดูที่ตู้ sub bass ครับวันนี้นี่ครับ ตู้ sub bass ก็เป็นออเดอร์หกครับออเดอร์หกขนาดความลึกเจ็ดสิบเซนติเมตรครับเกือบเท่าสิบแปดนิ้วครับตัวนี้ นี่ครับ เกือบเท่าสิบแปดนิ้วครับตัวนี้ แล้วก็ ดอกเป็นดอกรุ่นร้อยสี่นิ้วแปดร้อยวัตต์ครับตัวนี้สิบห้านิ้วออเดอร์หก แม่อัดยี่สิบมิลครับตัวนี้สีระเบิดสีโอสีโจตันแล้วก็สี ที โอ เอ ที่เราใช้ตัวนี้ครับ ส่วน พี เอส สิบสอง นิ้ว เป็นเสียงแหลมนะตัวนี้เสียงแหลมแหลม unit ครับตัวนี้แล้วก็เสียงกลางเป็นรุ่น อ่าสามร้อยห้าสิบวัตต์ครับนี่ พี เอส สิบสอง นิ้วไม่อัดแท้ตัวนี้ครับไม่อัดแท้ทั้งหมดตัวนี้ เดี๋ยวไม่อัดแท้มีเบ้าเสียบเสียบขาตั้งได้ตัวนี้นี่ สามารถเสียบขาตั้งได้ทั้งสองตัวนี้เสียบขาตั้งได้แล้วตั้งได้ตัวนี้ครับ พี เอส สองใบนะครับแล้วก็ sub bass ก็สองใบ ระบบสายห้าเมตรสองเส้นตัวนี้ลูกค้าสามารถเพิ่มเป็นสิบเมตรก็ได้ตัวนี้นะฮะแล้วแต่ลูกค้าต้องการมาดูที่ชุด control ครับ control อีกหนึ่งรอบครับวันนี้อ่ะที่ control ครับไปครับ control ครับนี่นะ ลองตากล้องใหม่ตัวนี้เซตนี้ราคาอยู่ที่นะฮะ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทกับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกท่านที่สั่งจองชุดเครื่องเสียงโปรโมชั่นมากมาย option แล้วก็ฟังก์ชันวันนี้เอามาฟังเสียงใหม่ครับเสียงใหม่ฟังเสียงใหม่ครับ สี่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 ห้าห้า สี่สี่ สี่สี่ เช็คสวัสดีครับ สวัสดีครับเช็คนี่ครับมาดูที่ไมค์ตัวนี้ครับศูนย์ ดี บี เอาเอาไปนะครับเอาเอาเอาตากล้องมาตากล้องมา ตากล้องไม่ทันครับตากล้องยังไม่ทันตอนนี้ ถือว่าสอนน้องครับอ่ะ ต้องลองครับต้องลองศึกษาจะได้เก่งขึ้น นี่นะฮะมาที่ฟังก์ชันเอฟเฟกในตัวอ่าเอฟเฟกในตัวมาศูนย์ ดี บี นี่ฮะเสียงเอฟเฟก C H C C ตัวนี้เป็นหางเอฟเฟกตัวนี้ตัวนี้นี่ครับตัวนี้ถ้าปิดมาหางก็จะหาย เช็คเช็คทดสอบทดสอบเช็คสวัสดีครับทดสอบ นี่ครับปกติเราก็จะลองในสตูดิโอแต่วันนี้มาลองข้างนอกครับเพราะว่าข้างในก็เต็มแล้วครับข้างในก็หลายชุดข้างในครับ รถมาด้านนอกแล้วตอนนี้เช็คสวัสดีครับ อ่ะไมค์ก็มีสองตัวตัวนี้ไมค์สองตัวตัวนี้ครับนี่ครับนี่ไมค์สองตัวนะครับ นี่นะฮะ ชุดนี้อยู่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับกับชุดสองคูณสองนะครับลองเสร็จแล้วก็ขึ้นรถต่อไปที่ อ่าอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับชุดนี้นี่นะชุดนี้ราคาที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่ะโปรดีทีเด็ดวันนี้ที่อุบลราชธานีครับนี่มาดูใกล้ๆครับนี้ Main แอล อาร์ นะครับเอฟเฟกในตัว เก้าสิบเก้า โปรแกรมนะครับ นี่ครับ ยู เอส บี Bluetooth ไฟ Phantom สี่สิบแปด โวลต์ นี่นะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ นี่ครับอย่างที่เห็นครับนี่ รอกันนะครับนี่สามวันนี้ทั้งหมดสิบหกชุดครับสองคูณสอง สิบหกชุดแล้วก็สี่คูณสี่ก็ อ่าประมาณหกชุดที่กำลังเตรียมส่งมอบที่กำลังออเดอร์แล้วก็วันนี้มันหมุนไอ้ปุ้ยก็นี่ดูครับฝั่งนี้ครับ นี่ครับหมุนไอ้ปุ้ยบันเทิงศิลป์แล้ววันนี้ก็มือสองเข้ามาอีกครับวันนี้ นี่นำทีมโดย ป๋าตองใจสูง เมื่อกี้รถขึ้นรถขนอะไรมาเมื่อกี้ <laughs> ป๋าตอง อันนี้สักครู่เรารีวิวชุดนี้ให้ดูครับอีกสักครู่ครับยี่สิบห้ามีนาคมนะครับวันนี้ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงวันนี้มือหนึ่งปะทะมือสองวันนี้พาชมชุดนี้ก่อน สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีนะครับ เอาหาอีกแล้ว อ้าวอาจารย์บอยรหัสไหนอาจารย์บอย นี่นะครับอ้าว รีวิวแบบไม่ต้องมีครับไม่ใช่แม่รหัสโทรศัพท์ อ่ะเดี๋ยววอถามก่อนต้องวอถามก่อนครับพนักงานที่มันเยอะครับมันเยอะ เอารหัสเท่าไหร่ครับรหัสเท่าไหร่ครับ รหัสเท่าไหร่ครับโทรศัพท์ของใครเอามาเปิดเสียงนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวรอรหัสแป๊บนึงครับเดี๋ยวเจ้าของโทรศัพท์เขาก็จะมานะครับ ได้สักครู่อ่ะสองหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทต้องประมาณนี้ครับอยู่ที่นี่เราอยู่แบบสบายๆครับวันนี้กับโปรโมชั่นพิเศษ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับวันนี้อ้าวโปรที่จะส่งท้ายวันนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับโปรโมชั่นพิเศษที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับฝากด้วยกันแล้วกันกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีอัปเดตวันนี้ ยี่สิบห้า มีนาคมที่อุบลราชธานีขอบคุณครับสวัสดีครับ